เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้อาตมาจะขอน้อมนำเอา บทสาธยายพิเศษชุด บันไดแห่งความรู้แจ้ง ตอนที่ 1 มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง ในซีรีส์ชุดนี้ เราจะมาไขรหัสลับของคำว่ารู้ในทางพุทธศาสนา ว่ามีความลึกซึ้งกี่ระดับ และแต่ละระดับแตกต่างกันอย่างไร เริ่มต้นที่บันไดขั้นแรก คือความรู้ระดับสัญญา หรือสัญชานะ ในพระอภิธรรม ท่านเรียกว่าสัญญาเจตสิก คือธรรมชาติที่จำได้หมายรู้ ส่วนปัญญาที่เกิดในระดับนี้ เรียกว่าสุตตมยปัญญา คือปัญญาที่สำเร็จด้วยการฟัง หรือการศึกษาเล่าเรียน ลักษณะของความรู้ระดับนี้ คือการจำชื่อ และจำรูปร่างสัณฐาน เหมือนนกแก้วนกขุนทอง ที่จำเสียงมนุษย์ได้แต่ไม่รู้ความหมาย หรือเหมือนคนตาบอดคลำช้าง ที่รู้แค่ส่วนหาง ส่วนขา ตามที่ตนสัมผัส พระพุทธองค์ตรัสถึงโทษของสัญญาที่วิปลาสไว้ในวิปลาสสูตรว่า สัญญาวิปลาสโส คือความจำคลาดเคลื่อน เช่น จำสิ่งที่ไม่เที่ยงว่าเที่ยง จำสิ่งที่เป็นทุกข์ว่าเป็นสุข จำสิ่งที่ไม่ใช่ตัวตนว่าเป็นตัวตน นี่คือความรู้ของปุถุชน ผู้ไม่ได้สดับ หรืออสุตวาปุถุชโน ใครบ้างที่อยู่ในระดับนี้ คือพวกเราส่วนใหญ่ที่ใช้ชีวิตไปตามสัญชาตญาณและความเคยชิน เห็นดอกไม้สวยก็จำว่าสวยหรือสุภสัญญา เห็นคนด่าก็จำว่าเขาไม่ดีหรืออาฆาตวัตถุ ความรู้แบบนี้แม้จะช่วยให้เราดำเนินชีวิตในโลกได้ แต่ไม่สามารถพาเราออกจากทุกข์ได้ เพราะมันยังเจือปนด้วยอวิชชาและโมหะ หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากตอนนี้คือ ประการที่ 1 สัญญาอนิจจา พระพุทธองค์ตรัสเสมอว่าสัญญาไม่เที่ยงเป็นของแปรปรวน สิ่งที่เราจำได้ในวันนี้ พรุ่งนี้อาจจะลืม หรือสิ่งที่เราจำว่าถูก วันหน้าอาจจะผิด ดังนั้น อย่าไปยึดมั่นถือมั่นในความรู้ความจำของตนเองให้มากนัก ดังพุทธพจน์ว่า อิทัมเมวะสัจจัง โมฆะมัญญัง แปลว่า นี้แหละจริง อย่างอื่นเปล่า ประการที่สอง ความรู้มือสอง สุตตมยปัญญา เปรียบเหมือนสินค้ามือสอง เรารับต่อมาจากครูบาอาจารย์ จากตำรา ยังไม่ใช่ความรู้ของเราจริงๆ มันมีประโยชน์ในฐานะแผนที่บอกทาง แต่เราจะไปถึงจุดหมายได้ เราต้องเดินเอง อย่าหลงภูมิใจว่ามีแผนที่เยอะแล้วจะไปถึงยอดเขาได้ ประการที่สาม เปลี่ยนสัญญาให้เป็นปัญญา หน้าที่ของเราคือ ยกระดับสัญญา จากความจำแบบชาวบ้านคือจำสมมุติบัญญัติ ให้กลายเป็นความจำแบบนักปฏิบัติ คือจำสภาวธรรม เช่น เปลี่ยนจากจำว่านี่คือแขน นี่คือขา มาจำว่านี่คือรูปธาตุที่กำลังเคลื่อนไหว การเปลี่ยนมุมมองการจำแบบนี้ คือจุดเริ่มต้นของการก้าวขึ้นสู่บันไดขั้นต่อไป ในตอนต่อไป เราจะขยับขึ้นสู่บันไดขั้นที่สอง คือความรู้ระดับจินตา หรือจินตามยปัญญา ซึ่งเป็นการใช้ความคิดและเหตุผลเข้ามาจับความจริง จะดีกว่าแค่การท่องจำอย่างไร และใครบ้างที่อยู่ในระดับนี้ โปรดติดตามในตอนหน้า ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร